โอ้โห สวัสดีครับ Pai Canyon ครับ PAi SGM ครับ พามาดู Pai Canyon ครับ วันเสาร์ฮะ สิบหกนาฬิกาเนาะ อากาศดีมากเลยฮะ โอ้โห สวยงามมากเลย โคตรสวยเลยครับ เราปั่น เราขี่จักรยานยนต์ขึ้นมานะครับ มาดูตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นดินแตกนะ ตรงนี้แผ่นดินแตกนะ Pai Canyon ครับ โอ้โห ฟ้าสวยมากเลยครับ ฟ้าสีครามสวยงามมากเลย ยินดีต้อนรับสู่ PAi SGM ครับ Pai Canyon นะ เอาพามาชม Pai Canyon สิบหกนาฬิกาครับผม ก็เข้ามาแดดร้อนๆนะ แดดจัดๆ บรรยากาศดีๆเลยครับ เดี๋ยวค่ำมามันก็จะมืด มืดค่ำแล้วก็จะหนาวนะ ก็เลยมาดูก่อนนะ ก็เข้ามาดูก่อน โอ้โห Pai Canyon ครับ อื้อหือ สวยมาก ก็ ตรงนั้นดินมันสไลด์ลงแล้วครับ เห็นไหม ตรงนั้นดินสไลด์ลงละ ตรงที่คนมีคนนั่งอ่ะ ที่เป็นจะงอยจะงอยอ่ะ ฝนมันตก ดินสไลด์ลงสองที่อ่ะ เดี๋ยวมันก็จะเล็กลงเล็กลงครับ ทางเดินกองแลนนะ กองแลน กองหรือคลองหรือถนนนะ ภาษาเหนือนะ กอง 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 นะ ภาษาเหนือนะ กอง แปลว่าถนน อ๋อ กองเอสติดนะครับ street หรือว่ารถ เดิน กองแลน แลนก็คือเหมือน เหมือนพื้นที่มันสแลน แลนลงอ่ะ มันแลนลง แลน แลน แลนนะ ภาษาอีสาน ภาษาเหนือใกล้ๆกัน เขาก็เลยเรียกกองแลนนะ Pai Canyon นะ Pai Canyon ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ ดินสไลด์ลงระหว่างภูเขานะ ก็มีร่องน้ำเล็กๆนะ ดูนะ ก่อนจะเดินเล่นผมพาชมบรรยากาศเบื้องต้น ตรงนู้นเป็นจุด top view ฮะ ตรงนี้มีต้นสนต้นเดียวนะ เราไม่ไปเราเคยดูละ เราจะย้อนกลับ <laughs> เราไม่ไปนะ ตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ที่สามารถขี่รถขึ้นมาได้วิบากสกูตเตอร์ก็ขึ้นมาได้นะ สกูตเตอร์ อ่า Energy ก็ไม่ต้องแรงขึ้นมาได้ฮะ ค่อยๆดันขึ้นมานะ ก็มา แต่จะขึ้นมาก็ผมก็ดันเกียร์สอง โอ้ ตรงนู้นมีขยะด้วยเห็นไหม ผมมองไปเห็นขยะละ <laughs> ขยะคนมาเที่ยวเยอะเนาะ ไปก็ช่วงนี้บรรยากาศก็อากาศก็หนาวเย็นเลยฮะ ก็ช่วงนี้ สิบหกนาฬิกาก็พามาดู Pai Canyon แล้วกันนะครับเนาะ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศต่างๆมาให้ชมกันนะ ก็ วันก่อนสิ้นปีก็มาครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็มาชม ดินสไลด์ลงนะดินสไลด์หรือว่า Pai Canyon นะ Kong Lan อันเดียวกัน นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยแอนตี้ผมก็แอนตี้ด้วยรถมอเตอร์ไซค์คันโปรดของผมเวฟร้อยสิบนะก็สามารถไปได้ทุกที่ ลุยป่าขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยฮะ โอเคคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับเนาะติดต่อกันมาก็เดี๋ยวจะเก็บช็อตสั้นๆมาให้ชมนะครับ PAi SGM ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฟ้าคำครามสวยๆงามๆนะขับรถด้วยความระมัดระวังนะให้ มีน้ำใจให้กันและกันนะครับเวลาระหว่างเราขับรถมานะครับเนาะก็มาถึงปายก็ขอทุกท่านปลอดภัยนะเดินทางปลอดภัยมีความสุขทุกท่าน PAi SGM สวัสดีครับ